เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนที่มา 42 พระพุทธรูปแทนองค์พระมหากษัตริย์ แห่งกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ ในหอพระราชพงศานุสรณ์และหอพระราชกรมานุสรณ์งามสถาปัตย์พระบรมมหาราชวัง และหอพระราชกรมานุสรณ์เป็นหอพระตั้งอยู่ทางทิศเหนือ หอพระราชพงศานุสรณ์เป็นหอพระตั้งอยู่ทางทิศใต้ ด้านหลังของพระอุโบสถที่วัดพระแก้ว หอพระทั้งสองมีลักษณะสถาปัตยกรรม และมีขนาดที่เหมือนกัน เป็นที่ใช้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ ถึง 42 องค์ หล่อด้วยทองแดง กะไหล่ทองคำ และตั้งอยู่บนฐานเขียงหล่อทองแดง จารึกพระนามอุทิศถวาย พระเจ้าแผ่นดินในสมัยกรุงศรีอยุธยา และกรุงธนบุรี 34 องค์ อีก 8 องค์ อุทิศถวาย พระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระพุทธรูปอุทิศถวายรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 5 ปักฉัตรปรุ 3 ชั้น อุทิศถวายรัชกาลที่ 6 ถึงรัชกาลที่ 8 ปักฉัตรปรุ 5 ชั้น หอพระทั้งสอง สร้างขึ้นในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 หลังคาประกอบด้วยช่อฟ้า ใบระกา ซุ้มหน้าต่างเป็นแบบบันแถลง2ชั้น กลางหน้าบันข้างหนึ่ง เป็นไม้จำหลักลายรูปอุณาโลม เป็นพระบรมราชลัญจกร แนวรัชกาลที่ 1 ส่วนอีกด้านหนึ่ง เป็นลายรูปพระมหามงกุฎ อันเป็นพระบรมราชลัญจกร ในรัชกาลที่ 4 ซึ่งภายในหอพระราชพงศานุสรณ์เขียนจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนหอพระราชกรมานุสรณ์เขียนภาพพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งหอพระทั้งสองนี้ได้ซ่อมแซมครั้งใหญ่ในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และยังคงรักษาศิลปะดั้งเดิมไว้จนถึงรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งที่มาของพระพุทธรูปภายในหอพระราชกรมานุสรณ์และหอพระราชพงศานุสรณ์เริ่มขึ้นในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธรูปทองแดงขึ้นมา 34 องค์ เพื่ออุทิศถวายพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรี และต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อฐานเขียงและกไหล่ทองพระพุทธรูปทุกองค์ พร้อมจารึกพระนามเพื่ออุทิศถวายพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีทั้งสิ้น 34 องค์นั้น หล่อเพิ่มอีก 3 องค์ เพื่ออุทิศถวายพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธรูปลักษณะเหมือนพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาในรัชกาลที่ 4 ขึ้นอีกหนึ่งองค์ และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ในเวลาต่อมาจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธรูปปางคันธารราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในเวลาต่อมาจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธรูปนั่งที่ทรงผ้าคลุมเพื่ออุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธรูปองค์หนึ่งห้อยพระบาทยกพระหัตถ์ขวาประทานอภัยและแบพระหัตถ์ซ้ายประทานพรและอีกองค์หนึ่งปางสมาธิเพชรเพื่ออุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่ 8 ดังนั้นพระพุทธรูปแทนองค์พระมหากษัตริย์ตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ที่ยังประดิษฐานอยู่ในหอพระราชพงศานุสรณ์และหอพระราชกรมานุสรณ์จนถึงเวลาปัจจุบันนี้มีพระพุทธรูปรวมทั้งสิ้น 42 องค์ และสุดท้ายนี้ที่ตั้งของหอพระราชพงศานุสรณ์และหอพระราชกรมานุสรณ์นี้เมื่อเดินเข้าวัดพระแก้วทางด้านประตูที่ประดิษฐานพระฤาษีก็จะเห็นพระฤาษีและพุทธสถานทั้งสองนี้อยู่ด้านหลังที่ประดิษฐานพระฤาษีนั้น หอพระราชพงศานุสรณ์และหอพระราชกรมานุสรณ์อยู่ขนาบข้างพระโพธิธาตุพิมานซึ่งอยู่ที่กำแพงแก้วทางด้านหลังของพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วมรกตนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ